เราก็จะเห็นในพระเจ้าภาพนี้เกิดขึ้นได้ยากในโลก ในยุคนี้เนี่ย ก็ยังไม่เคยได้ยินนะ จะมีบุคคลใดที่ ได้รับการยกย่องเทิดทูนจนหล่อรูปเหมือนของท่านเป็นทองคำหนักหนึ่งตัน ใหญ่กว่าองค์จริงเท่าครึ่งเนี่ย ถ้าใครมีข้อมูลใหม่ๆนะจ๊ะก็ส่งมาให้ครูไม่ใหญ่ ว่าเคยมี หรืออะไรต่างๆก็จะได้มาแก้ไขข้อมูลกันใหม่ แต่ตอนนี้ มีข้อมูลแค่ว่า ตอนนี้ท่านเป็นองค์เดียวในโลก ที่หล่อรูปเหมือนท่านเป็นทองคำ บริสุทธิ์ หนักหนึ่งตัน เท่าครึ่งของท่านองค์เท่าครึ่ง แล้วก็ มีมหาชนเป็นจำนวนมากมาร่วมอัญเชิญท่าน เวียนรอบพระทักษิณอย่างมีระบบระเบียบ พุทธบริษัทสี่พร้อมหมดเลย เพื่อ นำไปประดิษฐานที่มหาวิหาร ของท่านเป็นการถาวร นี่แหละจ้ะเพราะว่า สิ่งที่ท่านถ่ายทอดสั่งสอนทำให้เราเข้าใจวิธีการปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติแล้วไม่บ้า ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือตายไปเลย หรือพ้นสมัยในการเข้าถึงธรรม กลับเป็นการทำให้เรามีความเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าของมีจริงดีจริง และยังไม่พ้นสมัยเป็นอากาลิโกเข้าถึงได้ในปัจจุบัน ไม่ผูกขาดโดยพระธุดงค์ ที่แบกกลดเข้าป่าเท่านั้น แม้อยู่ในป่าคอนกรีตก็สามารถทำได้ถ้าไม่บ้า นะจ๊ะถ้าไม่ใช่เป็นคนบ้านั่นสูญเสียระบบการรับรู้ของทางประสาทไปโดยวิบากกรรม นอกนั้นสามารถทำได้เพราะคนใบ้ก็เคยทำมาแล้ว คนใบ้เนี่ย คนใบ้เนี่ยครูไม่ใหญ่เองเลยแหละ นี่ก็สอนเอาดินนะน้ำมันดินเหนียวปั้นกลมๆ ก็ ก็บอกนี่อยู่ในตัวนี่ เออ แล้วก็ชี้เดี๋ยวมันสว่างมัน อืม ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะ เพราะฉะนั้นคนใบ้ทำได้คนไม่ใบ้สบายมาก
ครับ
อืม นั่งหลับสบายมาก อืม <laughs> อีกคนหนึ่งนี่ ต้องเขียนหนังสือสื่อสารนะ ตรงผิวหนังเนี่ย มากับพี่สาว คือไม่ตั้งธรรมะครูไม่ใหญ่ที่ดอยสุเทพ แล้วก็มีพุทธรูปแก้วอยู่บนโต๊ะหมู่บูชา ห้องปฏิบัติธรรม พอ หมดเวลาการนั่งก็ถามประสบการณ์ภายใน แต่คราวนี้เขาเพิ่งมาพูดไม่ได้ในภายหลังนะจ๊ะ พูดไม่ได้ตอนตอนโตขึ้นแล้ว เขาหยิบแขนจับแขนพี่สาวมา แล้วนิ้วก็เขียนเขาจะสื่อสารกันได้ภายในครอบครัว ครูใหญ่ถามคำถามก็ พี่สาวก็จะเขียนไปที่แขนเขา ว่าครูใหญ่ถามงี้เขาก็จับ แขนพี่สาวมาเขียนตอบ เขียนว่าเขาเห็นพระในท้องใสเหมือนองค์ที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชา
เออ
เออ นี่ไง ทำได้ ถ้าได้ทำ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทย ใครก็ได้ในโลกที่เป็นมนุษย์ที่ไม่บ้า บ้าปัญญาอ่อนอะไรพวกนั้นนะจ๊ะ เนี่ยเขียนได้ ทำได้เข้าถึงได้นี่เป็นเรื่องที่ เราควรจะเกิดความมั่นใจได้แล้วแหละ เพราะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราทำความมั่นใจตรงนี้ให้กับเรานะจ๊ะ